ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมนะครับ ลูกสาวของเจ้าดำเทพลีลานะครับ สายแม่จะเป็นเยียก้าวหน้า ปีใหม่โกตีนะครับ ตอนนี้ก็อายุได้ประมาณ4 เดือนแล้วนะครับ ว่าที่แม่พันธุ์หลักนะครับ วันนี้ก็ปล่อยมาเลี้ยงหญ้านะครับ ที่สวนนะครับ สีสันนี่ก็วายงามทีเดียวเลยครับนี่ ตัวนี้จะเอามาผสมนะครับ กับลูกแสนรักนะครับ แสนรักบิ๊กกับนะครับ แสนรักบิ๊กกับแดงปืนกล เทา35,000นะครับตัวนี้ กระดูกโครงสร้างนะครับ ยังใหญ่ยังตัวนี้ เป็นลูกของเจ้าดำเทพลีลานะครับ อายุ4 เดือนนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจทายาทนะครับ จะเอามาผสมกับ แสนรักบิ๊กกับนะครับ อันนี้ก็เป็นดำเทพลีลาเยียเก่านานะครับ ก็กดติดตามมาไว้นะครับนี่ เดี๋ยวจะปล่อยทายาทนะครับ ถ้าผสมแล้วก็จะมีทายาทมาแบ่งนะครับนี่ มีแต่โหดๆเด้อนี่สายนี่